สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ ก็ อัปเดตงานคาร์บอนกันบ้างนะครับ เพราะว่าเอ่อทำมาสักโหทำมานานแล้วนะฮะ หลายปีแล้วแต่ไม่ไม่ค่อยได้อัปเดตกันเลย ก็วันนี้มาดูงานคาร์บอนเพียวคาร์บอนนะครับ zx สิบ อาร์ กัน อันนี้เป็นครอบเฟรมนะครับ ครอบเฟรมก็ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะครับ ดูความเงา เนี่ยนะฮะ ลูกค้า ส่วนใหญ่ เอ่อเห็นเขาบอกว่าคนไทยจะแคร์งานเงาๆกันแค่นั้นนะครับ อย่างอื่นรายละเอียดอย่างอื่นเขาไม่สนใจอะไรเงี้ย แต่ผมก็พยายามเก็บรายละเอียดอย่างอื่นให้มัน ให้มันได้ใกล้เคียงงานต่างประเทศนะครับ เพื่อที่ว่าจะจะได้ ลบคำพูดที่ว่าคนไทยชอบแต่ความเงาอย่างเดียวนะครับ แต่ก็เงาด้วยไม่ใช่ไม่เงานะฮะ ก็อันนี้เป็นครอบเฟรม zx สิบ อาร์ ได้ตั้งแต่ปี สิบสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รู้สึกจะเป็น สิบสอง มาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ราคา ครอบเฟรม หกพันห้าร้อย นะครับ อ่าเป็นตัวเต็มเต็มยันหู หูเครื่องเลยนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ปิด เพราะว่ามันจะมีรูเว้าตรงนี้รูกลมๆตรงเนี้ยที่เอาไว้สำหรับร้อยร้อยยึดหูเครื่องอ่ะ ผมก็ปิดนะ เพราะว่าบางคนบอกว่า เอ้ยต้องต้องเว้นเอาไว้เพื่อที่ว่าเอาไว้จูนลิ้นเร่ง ผมมองมันไม่ได้จูนตรงนี้ น้ำเข้าด้วย ก็ นอกจากยกเครื่องถามว่าคุณยกเครื่องบ่อยอะไม่ไม่ไม่ได้ยกเครื่องบ่อยอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอ่ะก็ปิดไปแล้วกัน ก็ตามแบบมันมาของต่างประเทศมันเป็นแบบนี้ ผมก็ก็ทำแบบนี้ นะฮะอ่ะก็ดูกันเนี่ยนะครับ เอ่อด้านหลังให้ดูไปแล้วเนาะ ก็ครอบเฟรม หกพันห้าร้อย นะครับ ซับเฟรม สามพัน แต่ถ้าซื้อถ้าสั่งผมสองชุดนะ ครอบเฟรมกับซับเฟรมเนี่ย ผมขายแค่ แปดพัน นะฮะ ก็ลดราคาลงไป ส่วนอันนี้เป็นถังหน้า ผมไม่เรียกครอบถังหน้าแล้วกัน เพราะว่าครอบถังหน้าเนี่ยบางคนก็บอกว่าเอาไปครอบลงมาเนี่ย แล้วมันมันมันสนิทไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันจริงๆมันไม่ใช่ ก็คือพี่น้องเราถอด ของเก่าออกเลยนะครับ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปแทน เพราะว่าอันนี้มันเป็นแทนชิ้นเดิมเลย ไม่ใช่ว่าต้องมาครอบอะไรอีกทีหนึ่งนะครับเอ่อ อันนี้ก็ ก็เป็นงานเพียวคาร์บอนเหมือนกันนะครับ ก็ก็ ก็ถอดอันเก่าแล้วใส่อันนี้เข้าไปได้เลย นะครับ ตัวนี้อยู่ สี่พัน สี่พัน สี่พันห้า แล้วแต่ เอ่อ ลองติดต่อมาดูแล้วกันนะครับ ว่าว่า เท่าไหร่อะไรยังไง ขอผมก็ให้อ่าขอผมลดราคาอะไรเงี้ยผมก็ให้นะ อันนี้อยู่ สี่พัน สี่พัน สี่พันห้า แล้วกันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นอกล่าง อกล่าง zx สิบ เดี๋ยวผมจะรีวิวตอนใส่กับรถให้ให้ให้ดูอีกทีนึงเป็นรายละเอียดนะครับ คลิปหน้าแล้วกัน <coughs> เอ่อ อกล่าง สี่พันห้าร้อย ครับ <coughs> เป็นเพียวคาร์บอนเหมือนกัน เนี่ยนะครับดูด้านหลังเก็บด้านหลังให้ทุกชิ้น แล้วก็รูเลอเจาะให้เรียบร้อยหมดนะครับใส่ได้พอดีเป๊ะ ส่วนนี้เป็นครอบสวิงอาร์ม แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ นะครับ ก็เหมือนกันเนี่ยเก็บหมดกัน ข้างหลังเหมือนกันหมดนะฮะ ชุดนี้เป็นชุดที่ลูกค้า สั่งไว้แล้วก็ยังยัง ยังจ่ายไม่ครบ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ให้จ่ายให้ครบก่อนแล้วก็ค่อยส่งเพราะว่าผม เอ่อ หลายครั้งแล้วที่แบบว่าเอ้ยส่งไปแล้ว แล้ว ไม่ได้ตังค์หรือได้ช้าอะไรแบบนั้นก็เลยเอาเดี๋ยวรอให้ครบก่อนแล้วกันก็เนี่ยแหละเหตุผลที่ ที่ส่วนใหญ่ผมจะจะเก็บเงินลูกค้าหมดอะเพราะว่าไอ้ตัวผมเองเนี่ย คือคือยังไงผมก็ ก็ไม่หายอยู่แล้วแต่ว่าลูกค้าเราเนี่ยบางทีหายบางทีโอนช้ามั่งอะไรมั่งแล้วก็เอ่อผมก็จะส่งอ่ะจะส่งแล้วมันส่งไม่ได้ไง นะครับก็เลยหลายๆคนว่าเออสะดวกคุณก็ ยังไงคุณก็ต้องจ่ายอยู่แล้วอ่ะก็จ่ายไปหมดแล้วกันหมดเรื่องหมดราวไปแล้วก็ราคาผมก็ ก็ให้ราคาถูก โอ้หมาเห่า โคตรน่ารำคาญเลย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันหยุดเห่าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย พูดต่ออีกทีนึง ไปเลย ไม่ยิงไม่เลิก อ่ะ ต่อ ไม่ได้ไม่ได้ยิงฮะเอาเป็นเอาตายก็ก็คือแค่ยิงไล่เฉยๆอ่ะก็โอ้หมดอารมณ์เลย ก็ประมาณนี้นะครับอกล่างแล้วก็เอ่อ ข้อสวิงอาร์ม เอ่อ subframe ถังหน้า ข้อเฟรมนะครับก็สนใจชิ้นไหนติดต่อได้นะครับโอเคขอบคุณมากๆยังไงฝากกดติดตามเพิ่มเติมตอนนี้ยอด sub เราเริ่มขึ้นมาแล้วนะประมาณห้าร้อยกว่าแล้ว จาก จากช่องเก่าที่ที่เราทำไปแล้วแล้ว แล้วเราไม่ได้ทำคลิปนาน ทางผมไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ แล้วก็โดนแฮ็กไปละ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าคนที่เอาไปล่าสุดเนี่ย เขาจะไปลงเป็นคลิปบอลหรืออะไรไงผมเห็นว่าแป๊บอยู่ไม่แน่ใจก็เลยโดน YouTube ปิดไปนะครับ ก็เลยมาทำเป็นช่องใหม่ ตอนนั้นเพราะว่าไม่ไม่ได้ค่อยได้ทำคลิป คือมาวุ่นวายแต่งานคาร์บอน ก็เลยเลยไม่ได้ทำคลิปอะไรเงี้ย ก็ช่วงนั้นช่วงช่วงทำใหม่ๆอะไรเงี้ย นะครับ ก็เลยพยายามแบบว่าพยายามทำงานให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย จนโอเคอยู่ตัวก็ ก็พอมีเวลาที่ที่จะมาทำคลิปได้บ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นคลิปแนวรีวิวอะไรไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชีวิตประจำวันด้วยอะไรด้วย อ่าไม่ได้มุ่งไปทางบิ๊กไบค์อย่างเดียวละ ก็ <coughs> ยังไงฝากกดติดตามเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับพี่น้องเราเก่าๆผมไม่เรียก เอฟ ซี นะ ผมเรียกพี่น้องนะ ที่ ติดตามกันมาจน จนทุกวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ตามหาตั้งแต่ช่องเก่ายันยันช่องเก่าไม่เจอ แล้วก็มาเจอช่องใหม่มากดติดตามกัน ขอบคุณมากๆครับ จาก Freedom Bike Thailand Channel ครับ